สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับงานสัมมนาแนวโน้มกลยุทธ์การลงทุน และหุ้นเด่นประจำเดือนธันวาคมนะคะ โดยมีดิฉันพนภาพ่อคุณขามรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ซึ่งขณะที่วิทยากรบรรยายนะคะหากนักลงทุนท่านใดมีคำถาม ก็สามารถพิมพ์คำถามส่งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางวิทยากรจะตอบคำถามในตอนท้ายของรายการค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ TISCO ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแนนครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับคุณแนนครับก็โควิด สิบเก้า นะครับที่เราเผชิญมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วผ่านมาแล้วสองปีนะครับก็ยัง ตามมาหลอกหลอนเราอยู่นะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ก็มีการ ค้นพบการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์จากแอฟริกาใต้ซึ่งตอนนี้ก็เราที่ที่รู้กันนะครับว่าชื่อโอไมครอนนะครับก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างความกังวลเกี่ยวกับกังวลใจเกี่ยวกับ การลงทุนอย่างมากของนักลงทุนนะครับก็เหมือนภาพหลอนที่เราเคยเกิดขึ้นมาแล้วตอนปีที่แล้วก็กลับมาหลอกหลอนใหม่นะครับเดือนนี้ก็เลยอยากจะชวนนักลงทุนนะครับวางแผนกลยุทธ์หุ้นเดือนธันวาคมเพื่อจะต่อสู้กับโอไมครอนครับ ขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็เรามองว่าตลาดหุ้นไทยเดือนธันวาคมเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มผันผวนสูงนะครับจากความไม่แน่นอนของโอไมครอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะแนะนำให้ปรับพอร์ตตั้งรับนะครับแล้วก็ถือเงินสดเพิ่มเดี๋ยวเราลงมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับปัจจัยที่คาดว่าจะกระทบต่อตลาดเนี่ยก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยตัวตลาดหุ้น emerging market เนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดไปในทางที่เข้มงวดขึ้นนะครับเดือนนี้เนี่ยจะมีการประชุมของหลายธนาคารกลางทั้งในและต่างประเทศซึ่งการประชุมธนาคารกลางของที่ที่ต่างให้ความสำคัญเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของเฟดนะครับก็ถึงแม้ว่าเฟดเนี่ยเนี่ยคาดว่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราคาดว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอยู่สามประการนะครับประการแรกก็คือเรื่องของการทำ คิว อี tapering เนี่ยน่าจะมีการเร่งการลดการซื้อสินทรัพย์มากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยเขาทางเฟดเนี่ยมีการลดการซื้อสินทรัพย์เนี่ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็น่าจะเร่งเพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวมาตรการ คิว อี เนี่ยจะสิ้นสุดลงจากเดือนจากเดิมนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยหรือกลางปีเนี่ยก็น่าจะสิ้นสุดเร็วขึ้นนะครับเป็นเดือนมีนาคมนะครับประการที่สองก็คือเรื่องของ dot plot นะครับ dot plot เนี่ยเราคาดว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับ dot plot นะครับโดยบ่งชี้ว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นจากเดิมเนี่ยที่คาดว่าจะปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับประการที่สามก็คือเรื่องของเฟดเนี่ยน่าจะมีการปรับคาดการเงินเฟ้อนะครับให้สูงขึ้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูตัวคาดการณ์เงินเฟ้อของเฟดล่าสุดเนี่ยในเดือนกันยายนนะครับก็เฟดคาดว่าตัว พี ซี อี inflation เนี่ยในปีนี้จะอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับแต่ถ้าเราดูตัว พี ซี อี inflation เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะดูว่าตัวประมาณการของเฟดเนี่ยอาจจะดูต่ำเกินไปนะครับก็อาจจะมีการปรับตัว inflation ขึ้นมานะครับ ในส่วนของธนาคารกลางอีกธนาคารกลางหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือของธนาคารอังกฤษนะครับ บี โอ อี ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับที่ทาง บี โอ อี เนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราเนี่ยเชื่อว่าตัว บี โอ อี เนี่ยอาจจะรอเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็นปีหน้ามากกว่านะครับเพราะว่าเรื่องของความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาการค้านะครับเรื่องของ ตัวโควิดเองด้วยนะครับที่น่าจะส่งผลกระทบทำให้ บี โอ อี เนี่ยอาจจะเลื่อนการขึ้นดอกเบี้ยไปจากเดิมเนี่ยที่อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นในรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นขึ้นในรอบหน้ามากกว่านะครับรอบหน้าคือจะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ครับผมส่วนของไทยเนี่ยเราก็คาดว่าทางกนง.เนี่ยน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไปตลอดจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ครับผมในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ เราไม่คาดว่าตัวการปรับขึ้นอัตรา ดอกเบี้ยของเฟดในปีหน้าหรือว่าปรับ dot plot ขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อตลาดมากนักนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวตลาดที่ประเมินไว้เนี่ยโดยที่ผมไปดูตัว Fed Fund Future เนี่ยก็จะเห็นว่าทาง Fed Fund Future เนี่ยมีการประเมินไว้นะครับว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยสองครั้งในปีหน้านะครับ แท่งสีส้มๆเนี่ยก็จะเป็นตัวการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ละแท่งก็คือหมายถึงการประชุมของเฟดในแต่ละครั้งในปีหน้านะครับก็จะเห็นว่า ในสิ้นปีหน้าเนี่ย อัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงประมาณ ห้าสิบ basis point นะครับแล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือระดับอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับโดยที่น่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ก็สะท้อนมาตัวของ bond yield สองปีนะครับ ตัว bond yield ของสหรัฐสองปีเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็กลับมาสูงสุดตอนนี้เนี่ยแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นระดับสูงสุดนะครับนับตั้งแต่เราเกิดวิกฤตโควิดมาเนี่ยตั้งแต่ต้นต้นปีสองพัน ต้นปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะท้อนในเรื่องของมุมมองการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดไปแล้วนะครับ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยก็คงจะต้องติดตามนะครับว่าเฟดเนี่ยอาจจะมีท่าทีที่ hawkish มากขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเฟดก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งส่งสัญญาณที่ hawkish มากขึ้นนะครับโดยนี้โดยที่มีการ เอ่อ บอกว่าน่าจะมีการปรับลด คิว อี มากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงปลดใช้คำว่าตัว transitory period เนี่ยออกไปนะครับสำหรับเงินเฟ้อสรุปก็คือในช่วงกลางเดือนนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามเรื่องของผลการประชุมเฟดนะครับว่าเฟดเนี่ยจะส่งสัญญาณที่ hawkish มากขึ้นหรือไม่ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยหลักที่ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของโอไมครอนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ยุโรปเนี่ยก็มีการระบาดของตัวโควิดค่อนข้างเยอะนะครับก็หลายๆประเทศก็กลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างออสเตรียเนี่ยเพราะว่าออสเตรียเนี่ยเขามีผู้ติดเชื้อใหม่รายวันเนี่ยพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะครับก็เลยทำให้ทางออสเตรียเนี่ยเขามีการใช้มาตรการล็อกดาวน์แบบ full lockdown นะครับทางเยอรมันเองก็เพิ่งประกาศใช้ full lockdown นะครับแต่ว่าเป็น full lockdown สำหรับคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนครบโดสนะครับก็ทำให้ ตัวเยอรมันเนี่ยก็เป็นประเทศ ที่มีการประกาศมาตรการล็อกดาวน์เข้ามานะครับ ผมก็ยังเห็นภาพเรื่องของการ ระบาดนะครับในในส่วนของยุโรปในส่วนอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นเนเธอร์แลนด์นะครับก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนะครับหรือแม้แต่อังกฤษเองก็ยังไม่ค่อยลดลงนะครับแล้วก็รัสเซียก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยยังไม่รวมถึงตัวโอไมครอนนะครับซึ่งเพิ่งเริ่มมีการระบาดนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มกระจายเข้าไปในหลายประเทศมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่คนกลัวโอไมครอนค่อนข้างมากก็เพราะว่ามันมีข่าวว่าสามารถที่จะแพร่ระบาดได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าแล้วก็ยังสามารถที่จะหลบภูมิคุ้มกันได้ด้วยนะครับก็ทำให้วัคซีนที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนี้อาจจะไม่สามารถป้องกันได้นะครับในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นการแพร่กระจายของตัวสายพันธุ์ใหม่ก็คือโอไมครอนเนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีการกระจายเข้าไปในประเทศต่างๆมากกว่า ยี่สิบสี่ ประเทศนะครับล่าสุดที่มีพบผู้ติดเชื้อก็คือสหรัฐเกาหลีใต้แล้วก็อินเดียนะครับแต่ว่าของไทยเนี่ยยังไม่มีรายงานว่ามีการติดเชื้อเรามองตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะผันผวนนะครับจนกว่าจะมีข้อมูลของสายพันธุ์โอไมครอนมากขึ้นซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับส่วนการพัฒนาวัคซีนเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับเราอาจจะเราอาจจะรู้นะครับว่าตัวโอไมครอนเนี่ยมันมีความร้ายกาจขนาดไหนเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการพัฒนาวัคซีนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็รวมถึงตัวตอนนี้เนี่ยมาก็ในในระหว่างที่เรารอข้อมูลกับไวรัสตัวใหม่เนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนว่าสถานการณ์ระบาดเนี่ยมันจะลุกลามออกไปมากน้อยเพียงใดนะครับตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นการกระจายแล้วเข้าไปในหลายๆประเทศนะครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นการระบาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบสนองของหุ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสถานการณ์การระบาดของแต่ละประเทศนะครับและที่สำคัญก็จะขึ้นอยู่กับ รัฐบาลของแต่ละประเทศเนี่ยเขาเลือกใช้นโยบายอะไรในการที่จะรับมือนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นมาตรการส่วนใหญ่จะเป็นมาตรการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็มีการชะลอการเดินทางมีการใช้มาตรการควบคุมการเดินทางในพื้นที่ ที่มีความเสี่ยงที่จะเข้ามาในประเทศนะครับก็อย่างของไทยเนี่ยก็มีการประกาศ การห้ามเข้าประเทศของแปดประเทศนะครับที่มีเป็นมีความเสี่ยงในเรื่องของเชื้อโอไมครอนค่อนข้างสูงนะครับในสไลด์หน้าถัดไปนะครับเอ่อเราจะพยายามประเมินผลกระทบนะครับว่าผลกระทบต่อในแง่ของเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลยังไงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสามปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือโอไมครอนเนี่ยมันเข้ามาระบาดในประเทศไทยหรือไม่นะครับสองก็คือรัฐบาลเนี่ยจะใช้มาตรการล็อกดาวน์แบบใดนะครับ จะเป็น full lockdown หรือว่า partial lockdown นะครับแล้วก็สามเนี่ยก็คือมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยจะใช้ระยะเวลามากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับ ผมลองไปดูนะครับที่เราเคยใช้มาตรการแบบ full lockdown มาก็คือตอนช่วงไตรมาสสองของปีที่แล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่มีการระบาดรอบแรกๆของเรานะครับแล้วเราก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลก็เลือกใช้มาตรการแบบ full lockdown นะครับในช่วงไตรมาสสองเนี่ยจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยส่งผลทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมูลค่าเศรษฐกิจเนี่ยหายไปถึง สี่แสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับ ถ้าคิดเป็นต่อเดือนนะครับก็ทำให้ ตัวเศรษฐกิจเนี่ยหายไปประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทต่อเดือนนะครับ ส่วนช่วงล่าสุดนะครับรอบสามรอบสี่ที่เราเกิดขึ้นเนี่ยในช่วงไตรมาสสองกับไตรมาสสามเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยหายไป สองหมื่นหกพัน ขออภัยครับ สองแสน สองแสนหกหมื่น สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับก็ตรงนี้เนี่ย ขออภัยครับ เศรษฐกิจตรงนี้เนี่ยหายไป สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันมูลค่ามันหายไปนะครับประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยคงผมคิดว่าถ้าเกิดรัฐบาลจะเลือกใช้มาตรการ full lockdown เนี่ยคงจะเป็นการใช้มาตรการ full lockdown แบบเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับแล้วผมคิดว่ารัฐบาลน่าจะเลือกใช้ partial lockdown มากกว่าก็คือคุมเป็นจุดๆในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเท่านั้นนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดรัฐบาลใช้มาตรการแบบ partial lockdown นะครับก็น่าจะทำให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ยหดตัวไปประมาณสัก ห้าหมื่น ล้านบาทต่อเดือนนะครับถ้าใช้สองเดือนก็จะผลกระทบประมาณ หนึ่งแสน ล้านบาทต่อต่อเอ่อต่อต่อต่อการล็อกดาวน์ครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ เราประเมินไว้นะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็จะเป็นการประเมินผลกระทบต่อตลาดหุ้นนะครับถ้าเราอิงการระบาดสองรอบล่าสุดนะครับก็คือเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็เดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยตอนนั้นเนี่ย SET ก็ SET Index เนี่ยปรับตัวลงมานะครับประมาณหกสิบจุดกับหนึ่งร้อยยี่สิบจุดนะครับก็จะคิดเป็น downside ถ้าตอนนี้เนี่ยเซ็ตทำ peak ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดแบบหกสิบจุดกับหนึ่งร้อยยี่สิบจุดเนี่ยก็จะคิดเป็น downside ของ SET Index รอบนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดตามลำดับนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเซ็ตเนี่ยถือว่าปรับตัวลงต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อวันไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของตัว forward พี อี นะครับ ตอนที่เซ็ตปรับตัวลงมาสอง สองครั้งก่อนเนี่ยก็จะเห็นว่า ถึงแม้ว่า Set Index ตอนช่วงเวลานั้นเนี่ยปรับตัวลงมาต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของ forward พี อี ในระยะยาวนะครับ ซึ่ง forward พี อี ในระยะยาวเนี่ยอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับแต่ว่าปรับตัวในเวลาช่วงเวลานั้นเนี่ยปรับตัวลงมาไม่ถึงลบ ศูนย์จุดห้า standard deviation นะครับ ก็อยู่ที่ สิบห้าจุดแปด เท่านะครับ ก็จะเห็นว่า รอบนี้เนี่ยถ้าเกิดเซ็ตจะปรับตัวลงมาเนี่ยก็ไม่น่าจะปรับตัวลงมาต่ำกว่าประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็คือเป็นกรอบสีส้มๆที่ผมวงไว้ให้นะครับ ก็คือเป็นระดับ ที่เหมาะสมเมื่อคิดจากเซ็ตที่ forward พี อี ที่ สิบห้าจุดแปด เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานนะครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเซ็ตเนี่ยจะปรับตัวตอบสนองกับการแพร่ระบาดนะครับ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเซ็ตก็ไม่น่าจะปรับตัวลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ในสไลด์หน้าถัดไปเนี่ยเรามาดูในแง่ของปัจจัยทางเทคนิคบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยก็จะมีตอนนั้นเนี่ยเราจะมีแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็มีแนวรับที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า หลุดแนวรับนี้มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาในแง่ของการตอบสนองของตลาดในช่วง wave สาม กับ wave สี่ นะครับ ก็จะเห็นว่า Set Index เนี่ยจะมี support ที่สำคัญที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอาตัวทั้งในแง่ของปัจจัยเทคนิคนะครับ แล้วก็ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมามาดูควบคู่กันเนี่ยก็จะเห็นว่า ตัว downside ของ Set Index เนี่ยที่เราประเมินไว้เนี่ยที่มีนัยสำคัญเนี่ยก็คือจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะครับ น่าจะรองรับความเสี่ยงได้นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแนวรับทางเทคนิคอีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็เป็นแกลบทางปัจจัยเทคนิคที่เคยเปิดกระโดดไว้ตอนช่วง ปลายเดือนสิงหาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเซตลงมาแถวระดับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ ที่จะเป็นโอกาสในการซื้อนะครับ สไลด์หน้าถัดไปก็จะเป็นหุ้นคาดการเข้าออกของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ก็ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจะมีการประกาศรายชื่อหุ้น เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ร้อย อย่างเป็นทางการเนี่ยสำหรับใช้ในครึ่งปีแรกของปีหน้าเนี่ยในช่วงกลางเดือนนี้นะครับ ตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเราคาดว่าจะเข้าตัว เอ ดับเบิลยู ซี นะครับติดล้อแล้วก็บ้านปูนะครับ ส่วนตัวที่ออกก็คือตัว เอส ที เอ ราชบุรีก็เดลต้านะครับ อันนี้ก็เป็นสามตัวที่เข้ากับสามตัวที่ออกเนี่ยจะเหมือนเดิมจากที่เคยคาดการไว้นะครับเราคาดการไว้ตอนประมาณสิ้นเดือน สิ้นเดือนตอนเดือนต้นเดือนนะครับขออภัยครับต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราก็มีการคาดการณ์ไปเบื้องต้นแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีการคำนึงถึงกฎเกณฑ์ใหม่ของตลาดทรัพย์แล้วก็คือตลาดทรัพย์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์เรื่องของสภาพคล่องนะครับก็คือหุ้นที่ ถูกใช้มาตรการกำกับการกำกับการซื้อขายหรือว่าเราเรียกว่าติด cash balance เนี่ยจะไม่เอาการซื้อขายของเดือนนั้นเนี่ยมาพิจารณาตามเกณฑ์ของสภาพคล่องในการซื้อขายนะครับ อันนี้ก็คำนึงถึงตัวกฎเกณฑ์ใหม่แล้วแล้วก็ตัวที่เข้ากับตัวที่ออกเนี่ยตัวที่เข้าเนี่ยจะเรียงลำดับตาม Market Cap จากมากไปหาน้อยนะครับส่วนตัวที่ออกเนี่ยจะเรียงลำดับ Market Cap ตามน้อยไปหามากนะครับ สำหรับตัว เอส ที เอ กับลาดเนี่ยถูกตกชั้นนะครับไปอยู่ใน เซ็ต ห้าสิบ นะขออภัยครับถูกตกตกชั้นจากตัว เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยไปอยู่ เซ็ต ร้อยนะครับส่วน Delta เนี่ยก็ถือว่าออกจากตัว เซ็ต ห้าสิบ ไปเลยแล้วก็ตัว เซ็ต ร้อยด้วยนะครับเพราะว่าเคยติด Cash Balance เนี่ยนับเป็นเดือนได้เจ็ดเดือนนะครับซึ่งอย่างน้อยหุ้นที่จะเข้าตัว เซ็ต ห้าสิบ หรือ เซ็ต ร้อยเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีผ่านเกณฑ์สภาพคล่องอย่างน้อยเจ็ดเดือนนะครับ อย่างน้อยหกเดือนพอ Delta เนี่ยติด Cash Balance ไปเจ็ดเดือนก็คือถือว่าหมดสิทธิ์นะครับ ส่วนหุ้นในเซ็ตร้อยนะครับที่คาดว่าจะเข้าตัว เซ็ตเซ็ตร้อยนะครับก็มี เอ ดับเบิลยู ซี นะครับมีติดล้อมี Kerry นะครับมี Stark มี บี พี พี มี บี แอล เอ มี อาร์ ซี แอล มี อี พี จี มีวิภา มี ดี ซี ซี มีทิพยโฮลดิ้งนะครับแล้วก็มีตัว บี เอ ครับผม เอ่อถ้าเราดูตัวที่เข้ากับตัวที่ออกนะครับก็ ตัวที่น่าสนใจก็คงจะเป็นหุ้นที่จะเข้า เซ็ต ห้าสิบ นะครับเพราะว่ามักจะปรับตัวขึ้นโดยเฉลี่ยก็จะให้ผลตอบแทนประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงหนึ่งเดือนก่อนมีผลบังคับใช้ รายชื่อชุดใหม่เนี่ย จะมีผลบังคับใช้ในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับปีหน้าซึ่งตัวที่เราแนะนำให้ ให้เก็งกำไรนะครับในแง่ของการเก็งกำไรเข้าไปใน เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นตัวติดล้อนะครับให้มูลค่าเหมาะสมที่สี่สิบบาทนะครับ ในสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็ผมขอสรุปตัวการลงทุนในเดือนธันวาคมนะครับก็ท่ามกลางความไม่แน่นอนของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่นะครับแล้วก็เฟดเนี่ยเตรียมที่จะปรับนโยบายการเงินไปในทางที่เข้มงวดขึ้นเนี่ย เราก็เลยเลือกนะครับเดือนนี้เนี่ยเป็นหุ้นเชิงรับขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่อง ในการซื้อขายค่อนข้างสูงแล้วก็มีเงินปันผลดีนะครับเหตุผลที่เลือกหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเพราะว่าเรามองว่าเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่ตัว เอส เอส เอฟ กับ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยไหลเข้าค่อนข้างมากนะครับก็คาดว่าประมาณสัก สองหมื่น ล้านบาทซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเป็นเม็ดเงินไหลเข้าเนี่ยจาก เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเป็นเป้าหมายการลงทุนหลักนะครับแล้วเราก็พบว่าตัวหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมักจะ outperform ได้ดีนะครับในเดือนธันวาคมของทุกปีนะครับก็โอกาสเกิดขึ้นเนี่ยสามในสี่หรือว่าคิดเป็นความน่าจะเป็นประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกหุ้นอีกธีมหนึ่งก็คือเราชอบหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรปีหน้าเนี่ยน่าจะเติบโตดีนะครับแล้วก็อิงกับตัวเศรษฐกิจภายในประเทศเราแนะนำตัว Home Pro นะครับ เจ ดับเบิลยู ดี อาร์ บี เอฟ แล้วก็ตัว ที ที บี นะครับสรุปหุ้นเด่นสำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยก็มีทั้งหมดหกตัวนะครับก็มีตัว Advance มี Edco มี Home Pro มี เจ ดับเบิลยู ดี มี อาร์ บี เอฟ แล้วก็มี ที ที บี ครับผมสำหรับแนวรับนะครับก็คือแนวรับแรกเนี่ยให้ไว้ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับก็เป็นการปิดแกปทางด้านปัจจัยเทคนิคที่เคยเปิดไว้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็จะมีแนวรับถัดไปในงานในในแง่ของปัจจัยเทคนิคก็อยู่อยู่ที่ หนึ่งห้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ในสไลด์หน้าถัดไปก็จะเป็นพอร์ตการลงทุนจำลองนะครับก็เดือนนี้นะครับพอร์ตการลงทุนในเดือนธันวาคมเนี่ยเราก็มีการลดน้ำหนักหุ้นลงนะครับจากเดิม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหุ้นนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเงินสดนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับลด ตัวการลงทุนในหุ้นลงครั้งแรกในรอบสี่เดือนนะครับ หลักๆก็มาจากเรื่องของบรรยากาศการลงทุนที่มันพลิกกลับมาเป็นลบ จากความกังวลเรื่องของการระบาดสายพันธุ์ใหม่จากแอฟริกานะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงหลักที่อาจจะทำให้การเปิดประเทศเนี่ย มีความล่าช้านะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความล่าช้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัว หุ้นนะครับที่แนะนำในเดือนธันวาคมเนี่ยก็จะมีทั้งหมดหกตัวนะครับก็ลงทุนเท่ากันทุกตัวตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับตัว Advance นะครับเราให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่สองร้อยยี่สิบสามบาทนะครับแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทส่วน EGCO นะครับก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาท Home Pro ให้ราคาเป้าหมายที่ สิบห้าจุดสาม แล้วก็ราคาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบสองจุดหก เจ ดับเบิลยู ดี เราให้ราคาเป้าหมายที่สิบเจ็ดบาทแล้วก็ราคาตัดขาดทุนที่ สิบสี่จุดสาม นะครับแล้วก็ตัว อาร์ บี เอฟ ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็ราคาตัดขาดทุนที่ สิบแปดจุดห้า ตัวสุดท้ายครับ ที ที บี ให้ราคาเป้าหมายที่ หนึ่งจุดสามหนึ่ง แล้วก็ราคาตัดขาดทุนที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ครับ สำหรับ เหตุผลที่เราให้ตัว ราคาเป้าหมายกับราคาตัดขาดทุนนี้ก็เพื่อที่เราจะเป็น guideline ของนักลงทุนนะครับในการที่จะเป็นพอร์ตแนะนำนะครับแล้วเราก็จะเอาพอร์ตนี้มา วัดผลตอบแทนว่าหุ้นที่เราแนะนำให้ผลตอบแทนเป็นยังไงในทุกเดือนนะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยเรามีแนะนำหุ้นอยู่แปดตัวนะครับพอร์ตการลงทุนในเดือนที่แล้วเนี่ยติดลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ไม่ค่อยดีนะครับติดลบไปเพราะว่ามันไม่ได้เป็นบวกแต่ว่าก็ยังดีกว่า เซ็ตนะครับ เพราะว่าเซ็ตลบไป สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ outperform กว่าเซ็ตนะครับโดยหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ก็ให้ผลตอบแทนมา เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นถึงราคาเป้าหมายด้วยนะครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ส่วนตัวที่ให้ผลตอบแทนรองลงมาก็คือตัว เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยครับ ให้ผลตอบแทน สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที ที บี ผลตอบแทนบวก สองจุดหก แล้วก็ติดล้อให้ผลตอบแทนบวก สองจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนตัวที่ให้ผลตอบแทนแย่คือศุภาลัย ก็ติดลบไป หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถูกขายตัดขาดทุนด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ก็เป็นช่วงที่มีข่าวของโอไมครอนระบาดในหลาย ๆ ประเทศมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่ให้ผลตอบแทนที่ไม่ค่อยดีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เค จี ไอ นะครับ ให้ผลตอบแทนติดลบไป เจ็ดจุดหก แล้วก็ตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ให้ผลตอบแทนลบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในสไลด์หน้าถัดไปก็จะเป็น ตัวผลตอบแทนเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงระยะเวลาต่างๆนะครับ อย่างเช่นในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พอร์ตการลงทุนจำลองของเราก็ได้ผลตอบแทนเป็นบวก ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเทียบกับ SET SET ก็ลบไป สี่จุดสาม นะครับ ถ้าลงทุน หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับ ก็ผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนจำลองจะอยู่ที่ สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเซ็ตบวกขึ้นมา สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ ก็ส่วนรูปด้านล่างเนี่ยแท่งสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนจำลองของเรานะครับ ส่วน ตัวแท่งสีแดงก็เป็น SET Index นะครับ ก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาในแต่ละปีเนี่ยพอร์ตของเราก็ค่อนข้างจะ outperform กว่าตัว SET Index นะครับ ก็ของผมมีประมาณนี้ขอเชิญคุณแนนเลยครับ
ค่ะ ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีคำถามใดๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวก่อนจะจากกันไปนะคะรบกวนให้พี่นพนะคะ ช่วยสรุปสั้นๆให้ฟังอีกนิดนึงนะคะสำหรับแนวรับแนวต้านแล้วก็หุ้นเด่นนะคะที่ที่ที่มองอยู่ประจำเดือนนี้ค่ะ
ก็เดือนนี้เนี่ยเราหลักๆเราก็คิดว่าเรื่องของความเสี่ยงของโอไมครอนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็น่าจะกดดันให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีความผันผวน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำให้ถือเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการปรับพอร์ตเป็นพอร์ตเชิงรับมากขึ้นนะครับ ธีมหุ้นที่เราให้ความสนใจคือเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ มีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงนะครับ แล้วก็มีเงินปันผลดี ก็ถ้าธีมนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำตัว Advance กับ Edco นะครับ แล้วก็อีกธีมหนึ่งจะเป็นหุ้นที่เป็น Domestic นะครับ ที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปีหน้านะครับ แล้วก็กำไรในปีหน้าเนี่ยก็จะเติบโตดีด้วยนะครับ ก็เราแนะนำตัว Home Pro เจ ดับเบิลยู ดี อาร์ บี เอฟ ที ที บี นะครับ สรุปแล้วก็หุ้นแนะนำทั้งหมดเรามี หก ตัวนะครับ มี Advance Edco Home Pro เจ ดับเบิลยู ดี อาร์ บี เอฟ แล้วก็ตัว ที ที บี นะครับ ส่วนแนวรับที่สำคัญนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ ถึง หนึ่งห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวรับถัดไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งห้าสองศูนย์ กับ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับ ส่วนแนวต้านก็ประเมินไว้ที่ หนึ่งหกสองศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหกสี่ศูนย์ ตามลำดับครับผม
ค่ะ เดี๋ยวขอถามพี่นพอีกสักนิดนึงนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเรียกว่าส่งท้ายปีแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีไม่ว่าจะเป็น เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะที่เป็นกองทุนหุ้นไทยเนี่ยพี่นพมองว่าถ้าเกิดจะให้ดูอะค่ะจังหวะซื้อเนี่ยควรจะดูแนวรับตลาดแถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ควรจะแบ่งไม้ซื้อใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะซื้อ เอส เอส เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ ถ้าเกิด
ค่ะ
ซื้อถ้าเป็นกองทุนที่เป็นลงทุนในหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่าระดับก็อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งห้าคือจริงๆถ้าตรงนี้เนี่ยก็เริ่มซื้อทยอยซื้อได้แล้วนะครับก็ถือว่าน่าสนใจแต่ผมคิดว่ายังพอมีเวลาในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับก็แนะนำแถวประมาณสักถ้าเซ็ตมันย่อจริงนะครับก็หนึ่ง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 ห้าห้าศูนย์ถึงหนึ่งห้าหกศูนย์ครับ
ค่ะได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณอภิชาติผู้บรรเจิดกุลนะคะที่ให้เกียรติมา แนะนำแนวโน้มกลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นประจำเดือนธันวาคมให้กับนักลงทุนทุกท่านได้รับฟังกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะทุกท่านคะงานสัมมนาในวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางบริษัทหลักทรัพย์ TISCO ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการลงทุนจากเราได้โดยผ่านช่องทางทางอีเมลหรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิสโก้เซดอท คอม หรือผ่านทาง Telegram Facebook TISCO e-Research และกลับมาพบกับงานสัมมนากันใหม่นะคะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ